เฮ้ยสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่เจอจิกเกียนะครับอ่ะวันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ MINECRAFT หนึ่งจุดหก กันนะครับ นะครับ หนึ่งจุดหก สองอัน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ผมเอามาผิดแบบอันนี้เป็น MINECRAFT ของ MINECRAFT หนึ่งจุดหก นี่เป็น MINECRAFT Server Snapshot นะครับ เป็น Snapshot นี่คือเป้าหมายนะครับผม นี่นะครับ คุณจะใช้คุณต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว MINECRAFT อย่างนี้ เอส พี MINECRAFT นี่นะครับ ไม่ใช่นะครับผม คุณจะต้องรันขึ้นมาโดยมี ไอ ดี แท้นะครับนะแล้วจะเล่นได้นะครับผม ซึ่งตัว Snapshot เนี่ยคุณสามารถหาโหลดได้จะมีคนไทยก็ให้โหลดอยู่นะว่าพาไปโหลดนะหาง่ายกว่า ส่วน Server MINECRAFT นะครับผม เข้า Google มาเลยครับ นี่ครับ Server MINECRAFT หนึ่งจุดหก ดาวน์โหลด แต่ไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องพิมพ์แน่นอนนะผมผมรักความสบายนะผมรู้ครับ คุณก็จะ เร่งทำไมวะฮะ คุณก็เข้ามานะครับ แล้วคุณก็จะเห็นคำว่า MINECRAFT หนึ่งจุดหก ดาวน์โหลดนะอันนี้ MINECRAFT เนี่ยผมคุณต้องมาหาคำว่า MINECRAFT Server หนึ่งจุดหก แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม ซึ่งพอคุณดาวน์โหลดมานะครับ คุณก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะแบบแบบไหนเว้ย แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้มานะครับ ซึ่งคุณบอกว่ามันขึ้นอย่างนี้คุณจะไอ้นี่แน่นอนครับ ติดโปรแกรมที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็คือผมก็จะ สอนไปด้วยนะ ตอนนี้ผมก็มีคุณป้อน ป้อน ป้อนคอมมึงชื่อป้อน พี ซี ป่ะ
อืม
ต่ออยู่ในแลนนะ ความจริงสามารถแฮ็กเข้าไปในเครื่องมันได้นะ แต่จะไม่ยุ่งนะครับ เราจะไม่ยุ่ง จะเป็นคนดีเออจะ user and password น่าใส่จริงๆนะเนี่ย ป้อนคอมมึง password เลยวะ
ไม่รู้ว่าพ่อเขาตั้งให้
ใส่เข้าไปนี่รู้เลยนะครับเนี่ย นี่ได้ทั้งเครื่องนะครับ โอเคครับ
เอาจริงๆนะเขาไม่รู้รหัส
คุณก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่คือโปรแกรมที่ไม่จำเป็นนะครับ My Safe Home อาจจะ
เฮ้ยตกใจเจอไส้เดือนในห้อง
ซึ่งตอนแรกจะ
เอ้ยไม่ใช่ไส้เดือนตะขาบโอ้ย
อืม มัน มันจะติ๊กอันนี้ครับ คุณก็ติ๊กมาข้างล่างครับ บางทีบางคนมันก็จะติ๊กอย่างนี้ให้ใช่ไหมครับ อ่า อย่างเงี้ย คุณ แล้วบางทีแบบเคยเห็นบางตัวแล้วจะติ๊กไอ้พวกนี้ออกได้ แล้วเอาตัวนี้ออกไม่ได้ ก็เอ้ยไม่ใช่ เอาตัวนี้ออกไม่ได้ คุณก็ให้ไล่ติ๊กนี้ออกครับ สำหรับบางคนนะ บางคอมมันตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็นี่ no no thank you นะครับ แล้วคุณก็ โหลด เออ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าคุณไอ้นั่นเรียบร้อย มันก็จะมาอยู่ ในนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรม
เนี่ยเป็นมาครับหนึ่งจุดหกนะเว้ย
MINECRAFT ผม เอ้ยเหี้ยกูจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ติดกับมึงเลยเนี่ย เออเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนวะหวยกูขัดมานี่ไงครับเซิร์ฟเวอร์ เห็นคำว่าเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ คือมันจะมารันอยู่ในนี้นะครับ มันจะรันให้คุณเลยนะ เนี่ยโวกูยังอยู่นี่เลยครับ แล้วตัว Minecraft เนี่ยผมผมคงจะตัดในเมื่อกี้นะครับ คัดออกไปแล้วนะ ก็จะให้คุณตัดแค่ตัวนี้มานะครับ จะเป็นชื่อมันก็คือ Minecraft Server สิบสาม ดับเบิลยู ยี่สิบหก เอ นะครับ นี่คือตัวล่าสุดนะครับผม
อันนั้นงานเดี๋ยวมา
นะครับ แล้วก็มาสอนตั้งค่านิดหน่อยนะครับผม ไอ้พวกเนี้ยแน่นอนนะ สิบสาม ดับเบิลยู ยี่สิบหก เอ นี่คือ ไอ ดี แท้นะครับ คุณไม่ต้องมาปรับอ่าเกมอ่าเกมออน online mode หรืออะไรอย่างลืมแล้วเนี่ย อันนี้สองร้อยห้าสิบบล็อก game mode ศูนย์นะไม่ใช่ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวสอนในอันไหนรู้เดี๋ยวจะสอนนะครับ อันนี้ setting เอาอันนี้ nether คือนรกเปิด level level name คือชื่อคือชื่อนะครับ ซึ่งสมมุติคุณโหลด map อันนี้มานะครับ อันนี้เป็น map นะครับ ผมก็ copy มา เอ้ยคลิกผิดนะครับ เอา world เอาคำว่า world ออก Control V ใส่เข้าไปครับ เพื่อไม่ต้องมาใช้ยุ่งกับคำว่า world ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องยุ่งกับมันได้เลยนะ ส่วน server port นี่คือ server มาตรฐานนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม ส่วน server ไอ พี นี่คือแบบจำแบบสมมติคุณหามาชิไปไหนกันเนี่ยแป๊บนึงครับ มันลบไปหมดครับ คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ อ่า สมมติคุณมีฮามาชิแล้วใช่ไหมครับ อ่า สมมติคุณแบบไม่อยากให้แบบคนไม่มีเราแบบจะ login เข้ามาแบบ จะแบบมาเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างนี้ก็คือ ก็ต้องใส่เซิร์ฟเวอร์ ไอ พี เข้าไปอย่างนี้นะครับ ของฮามาชิของคุณนะครับ แล้วเคยแบบแบบเป็น no ปรับเป็น no ไอ พี ได้นะครับ ก็คือคุณก็เอาไอ้ no ไอ พี นั้นใส่เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้แบบอยู่ดีคิดจะเข้ามาก็เข้ามา
ทำไมเขายังเห็นเป็นอานไม้อยู่เลยวะพวกมึง
แล้วก็ online mode นี่คือของเถื่อนก็ให้ปรับเป็น false นะครับ false แต่ว่า หนึ่งจุดหก นี่
รับประกันของแท้
เป็น slipshod เอ้ย slipshot slipshot จะช็อตอย่างเดียวนะครับ
ช็อตอย่างเดียวเลย
โอ นะครับ online mode นี่คุณคุณ
รู้สึกจะ ติดมาจากเอแน่นแล้ว
โอ้เงียบๆแป๊บนึงครับ คือ
ครับ
อันนี้นะครับ อันนี้คุณก็ไม่ต้องยุ่งนะ เพราะว่ายังไงคนที่เล่น Slipshod หนึ่งจุดหก ส่วนใหญ่เป็นของแท้นะครับ ใช่ผมเคยเห็นแล้วว่าเป็นของปลอมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เขียนได้เลย JUNIORROCKGAMER นะครับ อ่า นะครับ Thailand Thailand Server S E V จะเอ่อ what the เฮ้ย ใครวะแม่งเคียวหวยควยเหี่ยวอะไรมาเนี่ย ใครวะ พี่เบสนี่หว่า จะงง
เอ๊ะใครมันเทนนิสมา
กับ พี่เบส
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อัน
ตกใจเห็นเห็นเห็นเป็นพี่เคียวหวย อะไรเนี่ยป้อน อะไร .net and
เฮ้ยจูเนียร์เอาอะไรให้มันนะอาหารเนี่ย
แบบอะไร มานะ Apple อ๋อ
มันใช่
เวรกรรม
แอปเปิ้ลไหนอ่ะ
เชี่ย Apple แดง
แล้วให้ไงวะลืม
Texture Pack นี่คือถ้าคุณมี Texture Pack ใส่ชื่อ Texture Pack เข้าไปนะครับ ไอ้ Texture Pack นี่เราใส่เข้ามานี่ตรงคนอื่นไม่ต้องลงก็ได้ใช่ป่ะป้อน ถ้าเราใส่อยู่แล้วใช่ป่ะแบบมันคือมันจะไม่ปรับเหมือนเรานะครับ ซึ่งคนอื่นจะเห็นปกตินะ ปกติบางอย่างครับ มันก็ไม่ทุกอย่างหรอกนะเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี เอาง่ายๆครับ อันนี้ก็คือ max block สูงสุดผมจะปรับเอาไว้เก้าร้อยนะ เพื่อเอ้ยเก้าพันนะ เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ lag นะครับ เอ้ยอย่าเชื่อผมนะ ผมพูดมั่วครับ คือถ้าคุณยิ่งปรับน้อยยิ่งดีนะ ผมจะปรับไว้สองบล็อกครับ ป้อนน้อยเปล่า
น้อยอยู่
เราเล่นแล้วเล่นเอาสักเก้าร้อยพอครับ ผมไม่กลัวเซิร์ฟเวอร์ lag ครับ ไอตัวนี้ผมปรับ Intel มาใหม่แล้ว ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเครื่องคุณไม่แรงคุณจะปรับน้อยๆสักสามร้อยก็ ก็เอ้ยสามร้อยมันเยอะกว่าเมื่อกี้เอาสักร้อยห้าสิบก็ได้ครับ เพราะว่าคงไม่มีใครไปสร้างบ้านหาอะไรร้อยห้าสิบบล็อกนะครับ แต่ผมปรับไปเก้าร้อย เพราะว่าแน่นอนนะว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยผมเปิดพิเรนแน่นอนนะ ผมไม่มีเล่นแบบปกตินะครับ เหมือนชาวบ้านเขาไม่มีหรอกครับ ไม่ได้แดกนะครับ โอเคครับ คุณก็ปิด แล้วก็ save นะครับ ส่วนวิธี run เซิร์ฟเวอร์ก็ง่ายๆครับ เปิด run ขึ้นมา คลิกตรง Minecraft Server นี่เลยนะครับผม โอเค พอคุณขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า อ่า คุณ ตอนนี้คุณใช้โหมด Server Level ศูนย์นะครับ อันนี้คือตัวโหลดนะครับ อันนี้พอมันเสร็จเรียบร้อยก็อันนี้ครับ ว่านลองเข้าเซิร์ฟมาดิ
ฮะ
ใช้ Slipshod จ้า
ไหนจ้ะ
เออ เข้ามาดิ อ่าวิธี
แป๊บนึงจ้ะจ้ะ
วิธีเข้าก็เข้าอันนี้นะครับผม ต้องเป็น ไอ ดี แท้นะครับ ผมเห็นแล้วบางคลิปเขาบอกว่าเป็น ไอ ดี เถื่อนก็เข้าได้นะ แต่ว่า
ต้องรออ่ะต้องรอ
คือ คือเข้าใจไหมครับ มัน มันเข้าได้จริง มันมีเข้าได้แล้วป้อน Slipshod ตัวเนี้ย
เหรอ
ยิงจรวดของเตือนอ่ะ อ่า ใช่ เข้าได้แล้ว แต่ว่าไม่เอาครับ ผม ผม ผมซื้อของแท้มาแล้ว ผมก็ต้องใช้ของแท้เดี๋ยว ไม่ต้องถามแล้ว ผมชื่อ ชื่ออะไร ผมก็ชื่อ JUNIORROCKGAMER นะครับ ก็คุณก็รอมัน run นะครับ ไอ้ Slipshod ตัวนี้ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าแบบไม่มีเน็ตก็เล่นได้ครับ แต่ว่ามันตัวไหนจะอัปเดตทางอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่า status คืออัปเดตคือยังไม่เต็มตัวนะครับ เป็นตัว beta นั่นเองนะ ใครก็ใครถ้าใครยังไม่เห็นนะครับ ก็ให้ไปดู อ่าคลิปเก่านะครับ คลิปก่อนหน้านี้น่าจะประมาณคลิปสองคลิปนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมมาลงตอนไหนก็ไม่รู้นะ ต้องใส่ ไอ พี ไอ พี มาชี้ไป อ่า เนี่ย JUNIORROCKGAMER Thailand Server นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า เอ้ย อันนี้คือ Init Refresh and Server เอาเข้าไปแล้ว เราจะมาดูกันว่ามันจะสวยงามมาขนาดไหนนะครับผม สวยงามตระการตากันทีเดียวนี่ครับ อู้เข้ามา map มืดกันเลยสิเออ มาเป็นไง map สวยงามโหผมทำเองกับมือทุยโหลดฝรั่งมานะผม เยสเป็นไงเข้ามาแล้วแม่งแหลกเลยเพราะอัด Camtasia มีใครเป็นบ้างอ่ะปอนปอนเป็นปะอัด Minecraft ด้วย Camtasia แล้วแหละ
ก็นิดนึง
นิดหนึ่งกูไม่นิดโอ้มี skeleton นะครับ นี่คือ map อ่าเป็น map เรือบิน เรือกูบินนะครับอ๋อใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสอนก่อนสอนก่อนลืมลืมลืมเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น อันนี้คือแสดงสถานะของอินเทอร์เน็ตนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ได้ทำงานนะครับผมซึ่งจะแดกพื้นที่วิธีนะครับคุณก็คือถ้าคุณจะเปิด โอ พี คนอื่นนะครับทับ โอ พี นะครับ แล้วก็ตามไม่ชื่อเขาเขียนพยายามเขียนตัวแบบเหมือนกันนะครับ เอาบางทีตัวเล็กตัวใหญ่ก็ ไม่ได้เออ ไม่ได้นะครับผม JUNIORROCKGAMER แปะ และนี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ O Office โอ พี นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆ โอ พี นะครับ เออเอาเอาเฮ้ย อ๋อลืมไปครับไม่มี G A M M O D E Game Mode เอ้ยเชี่ย
นะเขาเข้าเซิร์ฟก็บอกมันนะ
เสร็จแล้ว game mode หนึ่งนะครับลืมไปครับผมไม่มี Too Many Item นะครับ game mode with update นะครับ เคสเราจะบินไปดูเรือบินกันนะครับบิน
เดียวขออันที่หน่อย
มึงก๊อปปี้ฮามาชิกูไปดิวะเฮ้ย เออเออเออมันมันไม่บินวะไอสัตว์
เพิ่มเซิร์ฟเวอร์
อ๋อโอเคครับ
สองห้าจุดสี่เก้าจุดหนึ่งสองเลยวะ
มึงก๊อป นี่คือ map เรือบินบินจริงๆเรือบินอยู่ไหนวะ เห็นฝรั่งเขาถ่ายมีเรือบินนะไปหาโหลดมาผมพิมพ์คำว่า
อ๋อ
map หา map นี่ก็หา map ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ ถ้าใครแบบว่าเป็นเอ้ยผมไม่ได้เป็น หนึ่งจุดหก อ่ะทำได้ไหมคือทำวิธีเดียวกันนะครับ อ๋อเราอยู่บนเรือบินโอเคครับ สรุปนี่คือเรือบินแบบเรือบินสวยมากครับ
นี่ไงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่บนบ้าน เราเล่นกูอยู่บนเสากระโดงเรือเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
โอพีหน่อยอย่าทีพีขึ้นไปหา
เออพูดถึง ที พี มัน ที พี ได้เลยใช่ป่าวะรู้สึก หนึ่งจุดหก มันอัพมาแล้วนี่ มันทับ ที พี มาเด เอ้ยไม่ใช่บักกิตมันทับได้ป่าวะ เออรู้สึกจะทับไม่ได้นะปอน ที พี อ่ะ
ทีพีไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่บักกิตโหเน็ตมึงเหลือขีดเดียวโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราจะมาเล่น map กันเฉยๆครับผมไม่เดี๋ยวคอยดูนะครับถ้าผมอัดคลิปใน map นี้เมื่อไหร่แล้วคุณจะเตรียมตัวได้ครับ map นี้จะไม่เหลือซากครับ
เออคุณช่วยโอพีผมหน่อย
โอ พี เออผมลืม โอ พี คุณเหรอเนี่ยโอ้ผมโทษทีครับคุณเป็นเพื่อนที่น่ารักมากจนผมลืมครับ น่ารักหรือน่ากระทืบก็ไม่รู้ครับอ่าเราเจอ creeper ครับ creeper หวัดดีเอ้ยหวัดดีเอ้ยเอ้ยป้อนมันจะ
โอพีสักที
bug มันมันจะ bug เปล่าวะ เพอ creeper bug เปล่าเอ้ยเหี้ยทุบ map พัง สัตว์ทุบพังไปบล็อกหนึ่งไม่เป็นไรครับ creeper หวัดดีระเบิดปะ bug ใช่ไหมครับผมครับ
งานจุงเบิร์กไวโอ
โอเคนะครับเดี๋ยวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีอะไรสอบถามไว้ใต้โพสต์นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหาผมได้นะทาง Skype นะครับไปให้เบอร์ผมนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโทรมาบานนะครับโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับเจอกัน part หน้านะครับผม ไม่ part หน้าเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับมีอะไรสอบถามได้เรื่อง Minecraft นะครับผมครับ Yes เสร็จละ กว่าจะเสร็จได้นะกูเนี่ยลำบากมากแป๊บนึง ทุบทุบบล็อกพังเลยบล็อกหนึ่งมาทำไงดีวะ สอง ดับเบิลยู ยี่สิบหก เอ